ดีครับพี่น้อง เป็นแฟนหมอลำครับช่องเชลเบิร์ Official บรรยากาศช่วงบ่ายสองครึ่ง บ่ายสองครึ่งนะครับ ลมแรงมากเลยวันนี้ พามาดู พี่น้องเออ เวทีแล้วก็ นี่ครับพี่น้อง ไปใช้อีก
ผมนอนบ่ได้
เป็นหยัง
กินกาแฟครับลิโพตัดกัน
มือแรกตาย
นั่นแล้ว ที่รถออกวัดอยู่นี่ เมื่อยน้ำเจ้าของเลยตอนนี้
มือแรกนอก
พยายามนอนนอนบ่ได้
บ่ได้ตาตารับอยู่แต่ใจบ่รับ
แม่นยังวะ เท่ไหนวะนี่
แม่แม่นแล้วกินหลาย
กาแฟกับลิโพมันง่วง
โอ้ยลองเบิ่งเสร็จแล้วมันบวกกันลิโพ
โคตรตาย
เอา ตั้งเวทีได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ยังไม่หายเหรอ เหรอ ต้องไปฉีดเพิ่มไหม ต้องไปฉีดเพิ่มไหมอ่ะ คอยนอนรับรับตื่นตื่นตื่นรับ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 ตื่นตื่น
หาไม่ได้มันจาง
ฮะ อุ้ยฝุ่น
ไม่ได้เงื่อนตัวตรงๆแล้ว
ฮะ
ไม่ได้เงื่อนตัวตรงๆมาบวกกันได้
เฮ้ยลองมันเถอะ ฮะ
ยังคือบวก
โอ้เป็นต้นไม้พร้อมครับต้นไม้ใหญ่ ติดถนนใหญ่แล้วนะครับวันนี้นะครับ บ่าวเอกไปใส่นอกพุ่น ลมหนาวพัดมา อีกแล้วโอ้เสียง พรุ่งนี้ไม่ไกลนะครับสี่สิบโลดีใจ พรุ่งนี้ไม่ไกลมาก อ่าฝากแชร์เพลงเด้อพี่น้องให้บอสโจได้เด้อ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับ ให้ติดมาแรงนะครับ บรรยากาศสดๆนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องทั้งไหนหนาวเลยเนาะ อ่าฮดจะตาย แล้ว ใจบาง โอ้โอ้พ่อ เอ๊ะ พอดีเลย พ่อพ่อ ฮะ รับรับตื่นตื่น ที่แรกก็มานอนในแดดไล่ก็เลยไปผุ่น นอนหลายบ่ได้บ่ได้เฮ็ดงาน เฮ็ดงานพี่น้องเบิ่ง เตรียมความพร้อมนะครับผม เดี๋ยวก็ใส่ฟอร์หน้าแล้วก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ อันนี้สนามกว้างขวางนะครับ ฝ่ากมาหมอน้ำกันเด้อ มาฉลองเพลงใหม่นะบอสโจครับพี่น้อง ฉลองเพลงใหม่กับบอสโจคืนนี้นะครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอาย นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลยาว บีบ บ่ต้องห่วงดอกปวดแล้ว พากันกินหยังอีก
อิ่มแล้วมาตำหุ่งแซ่บแซ่บ
อิหยังน่ะจิหล่อติ
จักตักแตน
แล้วแต่
โอ้ ตาคันคอดีแท้
ตักแตน
มันขั้นเลยล่ะ
เอ้า พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
เอาถ้าที่มาแตะเหิ
เอา
สวัสดีคร
งถ้าที่ได้ฮอดคลิปหัน้า
บ